เป็นวิหารธรรม เรียกว่าพรหมวิหาร เป็นที่อยู่ของจิต ของผู้ที่ เยือกเย็น ชุ่มเย็นเป็น ผู้นิ่ง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เริ่มต้นด้วยความเมตตาปรารถนาดี ปรารถนาดีต่อตนต่อผู้อื่นต่อสรรพสัตว์ ต่อโลกต่อแผ่นดิน โลกคือหมู่สัตว์ กับโลก ที่เป็นพื้นแบบประพีประธรณีแผ่นดิน สู่ทั้งหลายจึงมาดูโลกอันตรการ ดุจราชรถ ที่คนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องไม่ ในความหมายนั่นคือโลกคือหมู่สัตว์ อันตรการดุจราชรถพิจิตรพิสดาร สัตว์ทั้งหลายพิจิตรพิสดาร ด้วยรูปร่างด้วยอาหารด้วยที่อยู่ด้วยอายุด้วย สรีระยนต์ กลไกแห่งร่างกายน่าอัศจรรย์ วิจิตรพิสดาร ร่างกายมนุษย์เนี่ย มีหูมีตามีจมูกมีปากมีแขนมีขา ไม่รู้ว่าใครออกแบบมา ทั้งเครื่อง ภายนอกและเครื่องภายใน นี่คือกรรมจัดสรร หมู่สัตว์ทั้งหลายเช่นกัน ช้างม้าวัวควาย กระต่ายเต่าตุ่น ไปตามบุญตามกุศลธรรมจัดสรรกรรมบันดาล ให้เป็นอย่างนั้น ถ้ามีแบบ มนุษย์คงจะเหมือนกันทั้งหมดนะปั๊มออกมา เหมือนกันเหมือนโรงงาน ผลิตชิ้นงานออกมาเป็นโปรดักต์เหมือนกัน แต่มนุษย์ไม่ใช่ สองคนก็ต่างกันแล้วสามคนหมื่นล้านแสนล้าน ต่างกันไม่เหมือนกันสักคน นี่ว่าแต่รูปร่างหน้าตา หรือว่าลายมือ ไม่เหมือนกัน กี่พันล้านคนก็เหมือนเดิมไม่ต่างกัน นี่คือธรรมะจัดสรร ตามกรรมของตัวตาม วิบากของตน แล้วผู้คนอยู่ได้ด้วยความเมตตา ไม่ว่าโลกนี้และโลกใด บุคคลที่กุมชะตา คือมนุษย์ พวกเปรตพวกอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน เขาเหล่านั้นก็ไปจากมนุษย์หมดตัวแดงแมงตัวน้อย สัตว์สาวาสิ่ง ก็ไปจากมนุษย์ที่ทำบาปทำกรรมก่อกรรมสร้างเวร ไม่เมตตาตนเอง นำตัวเองไปสู่ทุกข์ ไม่ว่าเทวดาพรหมยมยักษ์ ไปถึงอริยบุคคลอริยชน ก็ไปจากมนุษย์พระพุทธเจ้าก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นมนุษย์เป็น บขส เป็นบริษัทขนส่ง ในวัฏฏะ สามสิบเอ็ดภพภูมิ หรือว่าทางจิตสาย จะไปทางไหนก็ไปจากมนุษย์เราเนี่ย เพราะนั้นมนุษย์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นภพภูมิ ที่ดีที่สุดสำหรับการบำเพ็ญคุณงามความดี เพราะนั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จึงตรัสรู้ในความเป็นมนุษย์ จะสร้างบุญก็ได้จะสร้างบาปก็ได้ จะสร้างความยิ่งใหญ่จนอัศจรรย์ว่าสร้างได้ยังไง ก็ไปจากมนุษย์ ที่จะสร้างบาปสร้างกรรมทำเวร ได้มากที่สุดก็มนุษย์เหมือนกัน เรื่องมนุษย์จึงเป็น ภพภูมิที่สำคัญ เพื่อรักษาความเป็นมนุษย์เพื่อทำ สิ่งที่สำคัญในวัฏฏะ เป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม คนบาปก็มาสร้างบาปสร้างกรรม สร้างความไม่ดีสร้างความอัปรี ส่วนคนดีก็มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี สร้างคุณงามความดี ก็เลือกเอาเลือกได้ เลือกเองด้วย เลือกได้ทั้งชาตินี้ทั้งชาติหน้า บางคนว่าโอ้คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ สำนวนละครคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ที่จริงเราเลือกเกิดได้ เลือกเกิดอะไรก็เลือกเอา แต่ไอ้ที่เกิดแล้วนี่มันสำเร็จแล้ว เลือกมาแล้ว ขอขอข้องอเราเลือกมาแล้วจึงเกิดมาเป็นผู้หญิงเกิดมาเป็นผู้ชาย ได้เคยฟังพระเวสสันดร กันแรกทศพร นางผุสดีขอพระอินทร์ขอพรสิบประการ ขอให้เกิดเมืองสีพีขอให้ชื่อผุสดีขอให้มีขนอย่างนี้มีตาอย่างนี้มีผมอย่างนี้ รูปร่างอย่างนี้ ขอเป็นแม่มหาบุรุษ เวลาท้อง ก็อย่าให้ปูให้พูให้นูนออกมา ขอให้ฐานอย่าเหี่ยวตกคอน ขอสิบอย่าง ขอให้ตาสว่างสวัยเหมือนเนื้อสายขอให้แข้งให้ขาให้นิ้ว ขอได้ทุกอย่าง แม้แต่ชื่อ ขอให้ชื่อผุสดี เกิดที่เมืองสีพี อันนี้ระดับมืออาชีพ สำหรับผู้มีบุญสร้างคุณงามความดีเลือก เลือกได้ งองูถูกทุกข้อเลย เมื่อเราไปซื้อรถเนี่ย เอายี่ห้อนี้รุ่นนี้ เขาบอกว่าห้าล้านก็จ่ายทันที รุ่นนี้เจ็ดล้านสิบล้านก็จ่าย มันมีเงินในกระเป๋า ก็เรามีบุญก็เช่นนั้นนะ เลือกเกิดได้ นะ จะตีตัวไปลงสถานีไหนมีจ่าย พร้อม แต่คนไม่มีบุญมันไม่มีสิทธิ์จะเลือก เลือกได้แค่ครึ่งทาง มันไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ค่ารถไม่พอค่าตั๋วไม่ถึง ไปครึ่งเดียวพอ เพราะนั้นเราไปด้วย ด้วยบุญของตนเองด้วยบารมีของตัวเองด้วยการกระทำของตัว บทดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว วันนี้วัน นวมินทร์มหาราช วันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่เก้า จึงเป็นกษัตริย์ที่ บำเพ็ญบารมี โดยทศพิธราชธรรม ธรรมสิบประการของผู้นำ ทานังสีลังปริจาคังอัชวังมัทวังตปังอโกทางหิงสาคันติวิโรธนัง ทานัง แบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจาน โครงการพระราชดำริ สี่พัน กว่าโครงการ ไปให้ผู้คน ได้อยู่ได้กินได้ เป็นมหาราชที่ไม่ต้องรบ ในโลกนี้มีไม่กี่คน มหาราชที่ผ่านมาส่วนมากก็เข่นฆ่า แต่ว่ามหาราชอย่าง นวมินทร์มหาราชหายากพระนารายณ์ แต่นอกนั้นส่วนมากก็ ในการเข่นฆ่ากอบกู้สร้างคุณงามความดี รักษาแผ่นดิน อย่างพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็จะเกิดจากการฆ่า รบราฆ่าฟันรักษาแผ่นดินกู้แผ่นดิน พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย ที่จะมีไม่กี่องค์มี พระปิยมหาราช พัฒนาวางโครงสร้างของบ้านเมือง แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเกิดทัน นี่คือทานังสีลังเป็นผู้มีศีลเป็นผู้สม่ำเสมอไม่ขึ้นไม่ลง ศีลแปลว่าผู้ปกติสม่ำเสมอหนักแน่น ปริจาคังเสียสละ ความสุขส่วนตน เพื่อส่วนรวม จะประทับอยู่ในพระราชวังก็ได้ไม่ต้องไปไหนก็ได้ แต่เราก็จะเห็น พระองค์เสด็จไปทุกถิ่นทุกที่ เสด็จไปเหนือสุดใต้สุด ทำโครงการเพื่อให้ผู้คนได้อยู่ดีกินดีทำผลเทียม สำเร็จเป็นคนแรกของโลก จดสิทธิบัตร กังหันชัยพัฒนาเป็นกษัตริย์ องค์แรกและองค์เดียวที่มี สิทธิบัตร เยอะแยะมากมายที่ท่านสร้างไว้ทำไว้ เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่สามารถหยุดสงครามกลางเมืองได้ เพียงแค่เรียกผู้นำไปคุยกัน อย่าเอาชนะซึ่งกันมีแต่แพ้กับแพ้ โดยเฉพาะประเทศไทย แพ้ที่สุด หยุดสามารถที่จะหยุด รถถังก็วิ่งเข้า กรมเข้ากองหายหมดเลย ผู้คนประชาชนเดินกลับบ้านใครบ้านท่านในหลวงคอ จบ นี่คือบารมีของผู้คน ฝรั่งมังคาตานำข้าวอัศจรรย์ มันเป็นไปได้ยังไง มันคือบารมีของผู้ที่สร้างที่ทำ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ธรณีกันแสง โศกเศร้ากันทั้งแผ่นดิน ในบุญที่สร้างบารมีที่ท่านทำ จะพูดในแนวของผู้ก็คือพระโพธิสัตว์มาบำเพ็ญบารมี มาสร้างคุณงามความดี แล้วก็จากไปเพื่อสร้างบารมีใหม่อีกครา ตามวันเวลาตามเหตุตามปัจจัย เราก็เห็นอยู่เราก็รู้อยู่ และผู้ที่สร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีเป็นตัวอย่าง ไม่รู้ว่า อีกกี่ร้อยปีอีกขั้นอีกพันปี จะมีคนอย่างนี้มาอุบัติ เงินแสนล้าน ก็สร้างคนอย่างนั้นไม่ได้ร้อยล้านพันล้าน มีไหมก็มีเงินสักพันล้านจะสร้างหลวงพ่อพุทธทาส สักสองแสนล้านสร้างหลวงปู่มั่น สักหมื่นล้านสร้างหลวงตาบัวสร้างไม่ได้มันเกี่ยวข้องด้วยบุญด้วยบารมี ด้วยคุณงามความดีที่บำเพ็ญมาหลายภพหลายชาติหลายกฎกับนับไม่ถ้วน มันไม่ได้สร้างด้วยวัตถุไม่สร้างด้วยเงินด้วยทอง มันเกี่ยวข้องด้วยบุญด้วยบารมี สะสมคุณงามความดีอย่างเราทำเนี่ยแหละ เก็บเล็กผสมน้อยกันไป ก็ ทำกันไปสร้างกันไปปฏิบัติกันไป ให้เห็นคุณค่าเห็นคุณงามความดีที่เราได้ทำได้ภูมิใจได้สุขใจ สุขใจได้ทำ ใครจะเห็นไม่เห็นไม่เป็นไร ปิดทองหลังพระ เสียสละไม่ยึดติด ถ้ามีคนติดทองแต่หน้าพระไม่ติดหลังพระ พระจะไม่สวยทั้งองค์ เมื่อเราติดทองหลังพระเมื่อทองพอเยอะพอมันจะล้นมาด้านหน้าเอง พระราชดำรัสรัชกาลที่เก้า เป็นผู้ติดทองหลังพระ เนี่ยเสียสละไม่ยึดติด มีชีวิตเพื่อประโยชน์เพื่อ การสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อประโยชน์ตน ประโยชน์ญาติและประโยชน์ที่สุดของมวลมนุษย์ สมควรแก่เวลา ก็คุณ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดี บุญบารมี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นวมินทร์มหาราชรัชกาลที่เก้า เราตั้งคุณงามความดีที่เราสร้างเราทำ จะรวมเป็นตบะพระวาปัจจัยเราท่านทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุข หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีสติ มีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ